วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดเกลือกันครับ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต๊อบด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาเจียวไข่ก่อนครับ เราจะนำไปทำไข่เส้นสำหรับไว้โรยข้าวผัดเกลือของเราครับ จะเป็นไข่ไก่สามฟอง แล้วใส่ซอสภูเขาลงไป แล้วก็ผงนัวนิดหน่อย แต่ถ้าใครไม่ทานผงนัวก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วนำไปทอดครับ ระหว่างนี้เราก็ค่อยๆ พลิกไข่เจียวของเราจนกว่าไข่เจียวของเราจะสุกนะครับ พอไข่เจียวของเราสุกแล้ว เราก็นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน เราจะแบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้ แล้วเราก็หั่นเป็นเส้น พอเสร็จแล้วเราจะไปเริ่มทำข้าวผัดของเรากันเลยครับ จะเป็นข้าวสวยทั้งหมด 3 ทัพพี แล้วใส่เกลือลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายขาว ตามด้วยพริกไทยป่นครับ เราก็ตั้งกระทะ แล้วเติมน้ำมันลงไปสักเล็กน้อย โดยที่ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนมากนะครับ แล้วเราก็นำกระเทียมที่เราสับไว้ลงมา ผัดจนกว่ากระเทียมของเราจะมีความหอม พอกระเทียมของเราเริ่มหอมฟุ้งได้ที่แล้ว เราก็นำข้าวที่เราเตรียมไว้ลงมาครับ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าส่วนผสมจะละลายเข้ากันครับ เราก็ค่อยๆ ตีให้เม็ดข้าวมันแตกออกจากกัน โดยเราจะเปิดไฟอ่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆ เปิดไฟแรงมาก ข้าวของเราจะติดกระทะได้ครับ พอข้าวของเราเม็ดรวนได้ที่แล้วนะครับ เราก็ตักใส่จานได้ครับ อื้อหือ ข้าวที่ผัดกับกระเทียมแบบนี้หอมมากๆ เลยครับ แล้วเราก็นำไข่เจียวที่เราหั่นไว้มาโรยบนข้าวของเราเลยครับ แล้วเราก็นำแตงมาวางเรียงให้สวยงาม แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็มะนาวหนึ่งซีก แล้วตกแต่งความสวยงามด้วยผักชีไทยครับ เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดเกลือ สีสันสดใสน่าทานมากๆ ครับ ลองไปทำดูครับผม